จะค้าขายอะไรนะมันต้องมีจุดขายเนี่ยเพื่อดึงดูดใช่ไหม
อืม ใช
อย่างบาง่คนขายทุเรียนเนี่ยอย่างที่เชียงใหม่เป็นไงฮะ
โอ้โฮ กล้ามล่ำ ๆอะไรอย่างงี้นะ
อื
เอออย่างงี้ดึงดูด
มใช่ไหมถ้าเป็น บางคนก็เป็นแม่ค้าสาวสวยมาขายของนะหรือว่าพวกพิตต้งพิตตี้อะไรประมาณแบบนี้ที่แบบว่าได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
เซกซีนิดหนึ่ง อา ค่ะ อา
ฮะไม่เว้นกระทั่งคุณลุงท่านหนึ่งฮะก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ว่าจะขายไอติมธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำ
อืม เออ
ก็เลยแต่งตัวให้แบบสวยงามฮะเพื่อดึงดูดลูกค้าปรากฏว่าขายดิบขายดีครับคุณลุงท่านนี้ครับ
โอ้โฮ ค่ะ
พาคุณผู้ชมฮะไปที่ร้านไอติมโบราณรถเข็นครับที่ตลาดสดอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับนี่ฮะลูกค้าแวะเวียนมาซื้อไอติมกันอย่างไม่ขาดสายแล้วก็ต้องสะดุดฮะกับชุดของคุณลุงที่ขายไอติมฮะเพราะว่าเป็นชุดผ้าขาวม้าทั้งตัว
เออ กำลังจะบอกว่าลายทั้งตัวเลยเออ
นี่นะฮะนอกจากชุดแล้วนะคะน้องเอ๋ย
ค่ะ
ลามไปแต่งรถเข็นด้วยผ้าขาวม้าเช่นกัน
อา นิดหนึ่ง
นี่ กลายเป็นจุดเด่นครับให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมานะฮะต้องมองเหลียวหลังแล้วก็ไม่เพียงแต่มองเท่านั้นครับต้องแวะเข้ามาอุดหนุนซื้อไอติมมาทานดับร้อนชื่นใจครับ
บ่อยค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณลุงท่านนี้ชื่อว่าคุณลุงสวัยทองนอกครับบอกแบบนี้ครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสู้ชีวิต
อืม
หลังจากเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชครับเพราะไปตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
พอไปตรวจพบเป็นโรคมะเร็งฮะจิตใจไม่หดหู่ฮะต้องต่อสู้กับโรคแบบนี้ยิ้มแย้มตลอดเวลาครับ
เออ อืม ค่ะ
ฮึดสู้ขึ้นมาฮะต่อสู้กับโรคร้ายครับก็เลยตัดสินใจฮะมาเข็นไอติมโบราณขายดีกว่า
อ๋อ
ขายเมื่อสามปี
อา
ตอนนั้นทราบเป็นมะเร็งเมื่อสามปีก่อน
โอ้ ค่ะ
ตอนนี้สามปีอาการก็ไม่มีอะไรแสดงออกมา
บ่อยค่ะ อา
จิตใจดีใช่ไหมฮะ
จิตใจดีนะเออ
โรคร้ายต่างๆก็ค่อยๆแบบหายไปอะไรประมาณแบบนี้ครับ
ค่ะ
แถมไม่พอฮะแต่งตัวด้วยชุดผ้าขาวม้าให้เหมือนกับเป็นชุดเทวดาด้วยนี่นะครับโอ้โหนี่
อืม และไอติมของลุงนี่ โอ้โฮ ดูหลากหลายเนาะ
หลากหลายฮะมีสิบรสด้วยกันฮะไม่ว่าจะเป็นถั่วดำรวมมิตรมะนาวใบเตยกะทิสตรอเบอรี่ทุเรียนส้มช็อกโกแลตและเผือกนี่ฮะ
โอ้โฮ
เยอะแบบนี้ฮะ
เพียบเลยอะ น่ากินทุกรสด้วย
เอารสไหนจ๊ะ
เอาทุกรสได้ไหมคะ ชอบหมดเลยเออ
เอาไปเลยฮะเพราะถูกมากฮะขายเพียงแท่งละสิบบาทฮะ
โอ้ถูกนะเออ
แล้วแต่ละวันฮะคุณลุงสวัยฮะฟังให้ดีนะครับมีรายได้นะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท
โอ้โฮ ขายได้เป็นร้อย
นี่แหละฮะ
ร้อยห้าสิบสองร้อย แท่งเลยนะเออ
นี่แหละครับ แต่ถ้าใครเนี่ยจะเอาไปทำบุญหรือว่าไปแจกทานนะถ้ามาซื้อที่ลุงสวัยนะลุงสวัยบอกแบบนี้คิดราคาเจ็ดบาท
อืม อา
เหมือนช่วยทำบุญไปด้วยอ่านี่
อ๋อ ช่วยด้วย
นี่แหละฮะสนใจนะไปอุดหนุนได้นะจะไปทานหน้าตู้ไอติมแบบนี้ก็ได้
บ่อยค่ะ
หรือจะห่อกลับบ้านไปก็ได้ฮะห่อไปกลับบ้านรับรองแบบนี้ไอติมไม่ละลายนะ
อานี่ไงคุณลุงเขาห่ออย่างด
ห่ออย่างดีแพ็คอย่างดีนี่จะคุ้มไหมเนี่ยสิบบาทเนี่ย
ี โอ
ห่อ้แบบไอติมไม่ละลายเนี่ยนะครับเอาแบบนี้แล้วกันครับใครสนใจฮะไปอุดหนุนฮะลุงสวัยได้นะฮะที่ตลาดสดอำเภอสูงเนินครับหรือว่าไปถึงปุ๊บไม่เห็นลุงนะโทรศัพท์ไปได้ครับที่
อา ค่ะ
ศูน แปด สี่ แปด สอง สี่ หก สาม ห้า แปด ครับ
โอ้ เป็นกำลังใจให้กับคุณลุงนะ สู้ชีวิตจริง
ครับ
ๆ แล้วก็ที่สำคัญขายราคาถูกด้วย
ครับ
มีหลากหลายด้วยกันค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ